รีวิวเก้าอี้สัมมนา หรือเก้าอี้นั่งประชุม รหัส สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้โครงเหล็กหนา หนึ่งจุดห้า มิล เบาะนั่งพับขึ้น ดึง เก็บได้ทั้งตัว เวลาจัดเก็บประหยัดพื้นที่ กางออกมาใช้งานได้ง่ายๆเลย พนักพิงขยับตามแรงเอนของคนนั่ง นั่งแล้วสบายหลังมาก พนักพิงเป็นวัสดุ พี เอ เสริมใยแก้ว เกรดคุณภาพสูง หุ้มด้วยตาข่าย ระบายอากาศได้ดีมากๆ และเวลานั่งหลังของเราไม่เปียกด้วย ฐานรองนั่งเป็นวัสดุเปลือกยาง แข็งแรงทนทาน เบาะนั่งด้านในฟองน้ำหนา และนุ่ม หุ้มด้วยผ้าระบายอากาศอย่างดี สำหรับที่วางแขนนะคะ ปรับเลื่อนหน้าหลังได้ ทำให้องศาของแขนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเวลานั่ง และที่สำคัญใต้ฐานเก้าอี้มีคานเหล็กสองเส้น รับน้ำหนักได้มาก ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ และอยากได้เก้าอี้รุ่นนี้ พิกัดหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ